67ถึงอธิบดีขนส่ง ใช่ไหมฮะผมไปเช็คที่นี่ฐานะปกติ ผมไปเช็คที่กรมปลอมแปลงเอกสาร ใช่ไหมฮะ
สำเนา
อ๋อ
วัดโอเค
แต่เนี้ยความผิดไม่ใช่ความผิดที่ผมนะ ใช่ไหมฮะท่านก็ไม่ได้ตรวจสอบเอกสารว่ามันถูกต้องไหม ถูกไหมฮะ
จดตั้งแต่ปี 59แต่คดีขึ้นปี
จดปี 59 คดีปี 67ใช่ไหมฮะแต่เนี้ยผมก็เลยมาขอความกระจ่างกับท่านไงว่ารถอันเนี้ยสรุปมันโดนอายัดหรือเผา
67
ปกติ
59แต่บัญชีมาเรียบร้อยไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็จดปกติไป
ไฟแนนซ์จนหมด
จดเรียบร้อยทีนี้พอมา พอจด
เรารู้ว่าบริษัทเนี้ยมีปัญหาทำไมที่อธิบดีหรือทางอะไรไม่ดำเนินคดีเขา ใช่ไหมฮะทำให้ขนส่งเสียหายแล้วอย่างเอกสารปลอมไหมแล้วมาลงในตัวนี้ว่าเอกสารปลอมมันคืออะไรทำไมไม่ลงว่าโดนอายัดโดยDSI
ในระบบของงานทะเบียน
ครับ
ใช่ไหมครับลงว่าปลอมแปลงเอกสารจ้ะตัวนี้
อ้าว ตัวนี้คืออายัดเลี่ยงภาษีศุลกากรแต่ตัวนี้ลงปลอมแปลงเอกสารได้ยังไง
ถูกไหม
ใช่ไหมฮะ
รู้เหมือนกันเนี่ยผมถึงว่าใครคนลง
อ้าว และถามจริงๆระบบขนส่งทำไมไม่ออนไลน์กันผมไม่งง 5G แล้วตอนเนี้ยว่าฐานะตอนเนี้ยเป็นไง
ตำบลราชาเทวะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ชีวินกรุ๊ปนะ
ครับ
ครับ
โอเค
เอสซีกรุ๊ป
โอเคเมื่อปี59ซื้อรถคันนี้ที่เซลล์ที่ตรงนี้
ครับ
นี่ก็คือต้องมาพึ่ง เจ้าที่ตำรวจสภ.เมือง
ครับ ครับสภ.เมืองระยองครับคำสั่งของ
ระยองใช่ไหม
DSI ซึ่งอายัดรถแล้วก็ทางผมก็ได้โทรคุยกับเจ้าของคดีแล้ว
สำนวน
ของคดีหมายถึง
คือ
ดีได้เจ้าของ
DSI
DSI ได้เนี่ยนะครับว่าไงครับ
สำนวน
แต่ DSI ก็เลยมีข้อเสนอว่าคือ ตัวนี้มันอยู่ระหว่างที่ว่าอัยการสูงสุดคดีอยู่ที่อัยการสูงสุดใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็เลย
หนึ่ง
อะไร
ต้องนำรถส่งคืนเป็นของกลาง
หนึ่งนำรถส่งคืนเป็นของกลางรถผมนะ ใช่ไหมฮะ
สองส่งคืนแล้วแต่ถ้าจะใช้ต้องขออนุญาตเช่า
ต้องขอ
จากท่านอัยการ
อัยการสูงสุด ครับ
สามขอท่านอัยการสูงสุดเก็บรักษาทรัพย์นี้ไว้เอง
อืม
ครับ
ผ่อนรถหมดไปเท่าไหร่นะ
4.7 ล้านครับ
4.7 ล้าน
กว่า
แล้วขายไปแล้วด้วย
ก็ยังไม่รวมแวตไม่รวมดอกเบี้ยนะ
อันนี้ไม่รวมดอกเบี้ยไม่รวมดอกเบี้ยนะครับอันนี้ราคาสดเลยมูลค่าทรัพย์
ราคาสดคือ4.7 ล้าน